สายอูนิห้ามพลาดให้อูนิมาแบบหน้าล้นในตลาดปลาญี่ปุ่นต้องร้านนี้เลย Unitora เมนูก็มีให้เลือกหลายหน้า แต่ที่เด็ดสุดคืออูนิอูนิเขาก็เปิดกล่องใหม่ชามต่อชามแบบนี้เลย แถมยังมีกุ้งและหอยเชลล์ตัวใหญ่ ผมก็จัดเป็นข้าวหน้าอูนิมาสองชามเลย บวกกับเซตอูนิแยกมาอีก นี่นี่นี่ก่อนเสิร์ฟเชฟก็มาอธิบายว่ามีสายพันธุ์บาซุนกับมูราสกิ มาแล้วอูนิหน้าล้นกับไข่ปลาอีกุระคำแรกที่กินเข้าไปสัมผัสได้ถึงรสชาติที่หวานละมุนลิ้นไม่เหม็นคาว โอ้ยมันหยุดกินไม่ได้จริงๆ ส่วนไข่ปลาอิกุระเต็มคำแบบนี้มันฟินสดๆ และนี่ก็เซตอูนิสามสายพันธุ์ที่เกรดดีเนื้อไม่เละเป็นชิ้นกินได้เรื่อยๆ ไม่เลี่ยนเลยคือผมชอบมาก อูนิเต็มช้อนห่อสาหร่ายแบบนี้มันก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก อูนิบาฟุนเต็มช้อนคำนี้เพิ่มวาซาบิลงไปหน่อยโอ้โหผมบอกได้เลยคำนี้ผมสะใจสุดๆ ฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตามผมไปด้วยนะฮะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย